เดี๋ยวผม กดอย่างนี้ละ อ่ะโอเคครับเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรันทิตาชนะหาญ วันนี้จะมาพี ปฏิบัติการที่ แปด และ เก้า นะคะ การทำ โค้ด React Express MySQL ค่ะ โดยขั้นตอนแรกหนู จะเข้าไปจะเปิดโฟลเดอร์ที่หนูทำการ ทำจาก lab ที่แล้วนะคะ โดยหนูจะทำการ ซี เอ็ม ดี ไปที่ Terminal ก่อนค่ะ และขั้นตอนแรกนะคะ เราจะ ต้องทำการ create network ขึ้นมาก่อนค่ะ โดยจะใช้คำสั่ง docker network create ตามด้วยชื่อ network ที่เราจะสร้างนะคะ แต่ว่าหนูทำการสร้างขึ้นมาแล้วค่ะ หนูจะไม่ทำการสร้างอีกครั้งนะคะ โดยต่อไปหนูจะทำการเช็คว่า network ที่หนูสร้างขึ้นมันยังมีอยู่ ไหมนะคะ โดยใช้คำสั่ง docker network list ค่ะ โดยจะเห็นนะคะว่า network ที่หนูสร้างเมื่อ สร้างไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็น mylab ศูนย์ห้า network tt test ค่ะ ต่อไปจะเป็นการ ทำการสั่ง run MySQL Server นะคะ โดยจะใช้คำสั่ง ตามนี้เลยค่ะ โดยคำสั่งพวกนี้จะเป็นคำสั่งที่หนูเขียนไว้แล้วนะคะ แต่คำสั่ง run ก็จะเป็นตามนี้ค่ะ แต่ว่าต้องเปลี่ยน network ค่ะ แล้วก็ volume นะคะ แต่ว่าหนูทำการ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็น volume หนูก็จะเป็น mylab ศูนย์ห้า test ส่วน network หนูก็จะเป็น mylab ศูนย์ห้า network tt test ค่ะ หนูก็จะกด enter เพื่อสั่ง run แล้วหนูก็จะเข้าไปเช็คที่ Docker Desktop นะคะว่า container หนูที่หนูสั่ง run เมื่อกี้ทำงานหรือเปล่า ก็จะเห็นว่า MySQL ขีด server ของหนูทำงานอยู่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการสั่ง run php myadmin ค่ะ โดยคำสั่ง run phpMyAdmin นะคะ เราก็จะเปลี่ยนแค่ network ค่ะ โดยเปลี่ยน network ตรงนี้นะคะ แต่ว่าหนูทำการใส่ network ของหนูเข้าไปแล้วค่ะ หนูก็จะกด enter เพื่อสั่ง run นะคะ เมื่อทำการสั่ง run phpMyAdmin เสร็จแล้ว เราก็มาเช็คใน container นะคะ ว่าจะมีหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้มันทำงานอยู่นะคะ เราก็จะกดเข้าไปใน localhost แปดศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ เพื่อจะเข้าไปในหน้าหน้า database นะคะ เราก็จะได้เข้ามาอยู่ที่ phpMyAdmin นะคะ แต่ว่าหนูทำการสร้าง database ไว้แล้วนะคะ โดย database หนูจะให้ชื่อว่า member ค่ะ table หนูจะให้ชื่อว่า my member ค่ะ โดยข้างในก็จะมีข้อมูลที่หนูสร้างไว้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะหนูก็จะเข้าไปที่เอ่อ Visual Studio Code นะคะ ในส่วนของ Visual Studio Code นะคะ ของหนูก็จะมีโฟลเดอร์อยู่สองโฟลเดอร์นะคะ โดยโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์แรกก็จะเป็นโฟลเดอร์ของ Backend ค่ะ โดยจะประกอบไปด้วย server dot J S ค่ะ ส่วนไฟล์ที่จะเพิ่มเข้ามาใน server dot J S นะคะ ก็จะเป็น app dot post ค่ะ คือการเพิ่มข้อมูลใน Database แล้วทำการ เราก็จะทำการเพิ่มข้อมูลใน Database ด้วยคำสั่ง insert into นะคะ ตามด้วยชื่อ table ของเรา แล้วก็ชื่อ field ที่เราจะทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปค่ะ ส่วน app dot put นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลใน Database นะคะ แล้วก็จะทำการอัปเดตข้อมูลโดยใช้คำสั่ง อัปเดตตามด้วยชื่อ table แล้วก็ set set field ที่เราจะทำการอัปเดตค่ะ และ where I where id ก็จะคือแปลว่าเราจะทำการอัปเดตข้อมูลผ่าน ไอ ดี ค่ะ ต่อไปจะเป็น app dot delete นะคะ คือการลบข้อมูลใน Database เราจะทำการลบข้อมูลด้วยคำสั่ง delete from ตามด้วยชื่อ table ของหนูก็จะเป็น my member นะคะ where where id ก็คือเราจะทำการลบข้อมูลผ่าน ไอ ดี ค่ะ โดยพอร์ตหนูจะตั้งเป็นพอร์ต สาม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  นะคะ ต่อไปจะเป็น ไฟล์ Docker file ค่ะ อันนี้คือเราก๊อปมาจาก lab ที่ ห้า นะคะ ต่อไปหนูจะทำการ build image ค่ะ โดยหนูจะทำการ ซี ดี เข้าไปในตัว folder backend ก่อนนะคะ ต่อไปหนูจะทำการ build ด้วยคำสั่ง docker build ขีด t แล้วหนูจะตั้งว่าชื่อว่า express ขีด mysql ค่ะ ก็จะทำการสั่ง build ค่ะ เมื่อ build เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คนะคะว่าตัวที่เรา build หรือ image เมื่อกี้มันเข้ามาอยู่ใน Docker Desktop หรือเปล่านะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อทำการ build เสร็จแล้วหนูก็จะทำการสั่งรันตัว image เมื่อกี้ที่เราทำการ build ขึ้นมานะคะ โดยใช้คำสั่งตามนี้เลยค่ะ เมื่อทำการรันสำเร็จแล้วก็เข้ามาดูในคอนเทนเนอร์นะคะ ก็จะเห็นว่า express ขีด mysql ของหนูทำงานแล้วนะคะ ต่อไปหนูจะทำการทดสอบว่า เอ พี ไอ สามารถใช้งานได้ไหมผ่าน Postman นะคะ โดยหนูจะทำการ get เข้าไปที่ localhost สาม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  แล้วก็ตามด้วย member นะคะ เมื่อเรากด get ออกมาก็จะเห็นข้อมูลใน database นะคะ ต่อไปหนูจะทำการ select เลือกเอา ไอ ดี ที่สองมาโชว์นะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี ที่สองออกมาค่ะ ต่อไปหนูจะทำการโพสต์นะคะ หรือทำการเพิ่มข้อมูลเข้ามาค่ะ หนูจะเข้าไปที่ body เปลี่ยนเป็น raw นะคะ แล้วก็เป็น dot json ขออนุญาตก๊อปด้านล่างมานะคะ มันจะเพิ่มเป็น ไอ ดี ที่เจ็ด ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อายุ สามสิบหก เมื่อทำการเพิ่มข้อมูลเข้ามาแล้วหนูก็จะทำการ get ข้อมูลออกมาดูนะคะ ว่าข้อมูลเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า ก็จะเห็นนะคะว่า ไอ ดี ที่ เจ็ด ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการ put นะคะ หรือทำการแก้ไขนะคะ หนูจะทำการแก้ไขที่ ไอ ดี ที่ เจ็ด นะคะ โดยหนูจะไม่ทำการแก้ไข ไอ ดี ค่ะ หนูจะทำการแก้ไข ให้เป็น สามสิบ อันนี้เป็น เจ็ดแปด เมื่อกดแก้ไขเสร็จแล้วหนูก็จะทำการ get ออกมาดูนะคะ ว่าข้อมูลข้างในมันทำการแก้ไขหรือเปล่าค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าข้อมูลที่หนูทำการแก้ไขแล้วก็ทำการแก้ไขสำเร็จค่ะ หนูก็จะมาดูใน Database นะคะ ว่ามันทำการอัปเดตหรือแก้ไข ก็จะเห็นข้อมูลที่หนูเพิ่มเข้ามาและแก้ไขเข้าแก้ไขแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Front End ค่ะสำหรับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Front End นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ยังไม่สร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาก็จะใช้คำสั่ง npx create ขีด react ขีด app แล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะคะ เมื่อทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วต่อไปหนูจะทำการติดตั้ง Router ดอม เข้ามาค่ะ เพื่อเป็นเพื่อสร้าง Router นะคะ โดยใช้คำสั่ง npm install ขีดขีด save react ขีด router dom ค่ะ เมื่อทำการติดตั้ง router เสร็จแล้วหนูก็จะทำการเข้ามาที่โฟลเดอร์ src นะคะ เราก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์คือตั้งชื่อว่า page ค่ะ โดยในเพจนะคะจะประกอบไปด้วยหน้า add data dot js show data dot js แล้วก็ update data dot js ค่ะ ส่วนหน้า app dot js นะคะ ก็จะเป็นการสร้างเราเตอร์มาค่ะ โดยหนูจะ import router มาใช้จาก React Router ดอม นะคะ โดยหนูจะตั้ง path เป็น show data นะคะ ส่วน ส่วน element หนูก็จะให้ลิงก์ไปที่ show database นะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่หน้า show database ค่ะ ต่อไปมาที่ไฟล์ show database นะคะ หนูจะทำการนำ framework M U I มาใช้งานค่ะ โดยเราจะทำในรูปแบบของ Table ค่ะ อันดับแรกก็จะทำการติดตั้ง M U I ด้วยคำสั่ง npm install M U I ตามนี้เลยค่ะ สามารถเข้าไปเอาคำสั่งนี้ได้ในเว็บ M U I dot com ได้เลยนะคะ ต่อไปหนูก็จะทำการ copy table ที่เราจะใช้งานนะคะ มาใช้ในในหน้า Show Data ของเรานะคะ โดยเราก็จะทำการ copy code มาจากเว็บของ M U I ค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะก็จะเราก็จะทำการเพิ่ม use effect เข้ามานะคะ ตัวนี้ค่ะ เพื่อ fetch ข้อมูลออกจาก Database มาโชว์ใน Table นะคะ ส่วนใน handle delete นะคะ ก็จะเป็นเขียนเพื่อใช้ปุ่ม delete ทำงานเป็นฟังก์ชันในการลบข้อมูลค่ะ โดยเราจะใช้ axios dot delete เพื่อลบข้อมูล โดยเราจะใช้ axios เป็น เอ่อ ขออภัยค่ะ โดยเราจะใช้ axios เพื่อทำการดึงข้อมูลส่งข้อมูลแล้วก็เชื่อมต่อกับ เอ พี ไอ ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องติดตั้ง axios โดยใช้คำสั่ง npm i axios นะคะ โดยในส่วน table ตรงนี้นะคะ เราก็จะ ก็จะเขียนเป็น item dot map ค่ะ เพื่อ return ค่าจาก database ก็คือตรงนี้นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็น item dot id ค่ะ คือการ fetch ข้อมูลมาจากคอลัมน์ ไอ ดี ค่ะ โดยข้อมูลที่หนูจะ fetch ออกมาก็จะเป็น item dot name item dot last name item dot age item dot phone ค่ะ ต่อไปก็จะไปที่หน้าอัปเดตนะคะ ส่วนหน้าอัปเดต เราก็จะใช้ useState ในการจัดการ state หรือ Data ที่เราจะใช้งานนะคะ โดย Member ตัวนี้คือตัวแปรเก็บค่าในปัจจุบันค่ะ ส่วน set data ตัวนี้คือฟังก์ชันทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงค่าใน state เมื่อเรากดอัปเดตข้อมูลค่ะ ในส่วน handle click นะคะ เราจะเขียนเพื่อให้ปุ่มแก้ไขทำงานเป็น method ในการแก้ไขข้อมูล เราจะใช้ axios.put เพื่อแก้ไขข้อมูลค่ะ ก็คือตรงตรงนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นหน้า add data นะคะ ในในส่วนของหน้า add data เราก็จะใช้ use state เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าในส่วนนี้เราก็จะเพิ่ม ไอ ดี เข้ามานะคะ เพราะว่าในหน้า add data เราจะมีfield สำหรับเพิ่มข้อมูล ไอ ดี ลงใน database ค่ะ แล้วก็ตรง axios.post ตรงนี้นะคะ เขียนเพื่อให้ข้อมูลที่เราเพิ่มในฟอร์มลงไปใน database ผ่านลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้ค่ะ ต่อไปหนูจะทำการ run front end ดูนะคะ ว่าแต่ละหน้ามันสามารถเอามาโชว์ได้หรือเปล่าค่ะ โดยหนูจะเข้าไป ซี ดี เข้าไปใน front end ก่อนนะคะ และใช้คำสั่ง npm start ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า show data นะคะ ก็จะเห็นว่ามันสามารถลิงก์มาได้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้า add data ค่ะ ส่วนหน้าต่อไปน่าจะก็จะเป็นหน้า update data นะคะ เมื่อทำการทดสอบแล้วหนูก็จะ stop มันก่อนนะคะ โดยต่อไปหนูจะทำการสร้าง Docker file ขึ้นมา แต่ว่าหนูทำการสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ โดย Docker file ตรงนี้เราจะทำงานสองส่วนค่ะ อันบนจะทำงานเป็นการ build เพื่อให้เกิดเป็นโฟลเดอร์ build ค่ะ ในส่วนส่วนนี้นะคะ ส่วนในส่วนที่สองก็จะเป็น เราจะนำไฟล์ต่างๆ ที่สร้างไว้ไปเก็บใน Nginx ค่ะ โดยเราจะสร้างไฟล์ Nginx ขึ้นมานะคะ โดย nginx config ค่ะ โดยคำโดยคำสั่งจะใช้ตามนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการ build ตัว front end นะคะ แต่ว่าหนูทำการ build ไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ build นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง docker docker build ขีด t แล้วก็ตามด้วยชื่อแล้วก็ dot ค่ะ แต่ว่าหนูทำการ build build แล้วนะคะ หนูก็เลยจะทำการสั่งรันเลยค่ะ โดยใช้คำสั่งนี้ค่ะ โดยใช้คำสั่งนี้เราก็เปลี่ยน network นะคะ และตามด้วยชื่อ im ชื่อ image ที่เรา build นะคะ เมื่อทำการสั่งรันเสร็จแล้วหนูก็จะเข้ามาเช็คที่ Docker Desktop นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า React ขีด app ที่หนูทำการ build เมื่อกี้นี้ก็จะทำงานอยู่ค่ะ หนูก็จะเข้าไปที่ localhost แปดศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ ไปที่หน้า show data ค่ะ เอ่อ เมื่อทำการสั่งรันเสร็จแล้วหนูก็จะมาที่หน้า Show Data ก็จะเห็นข้อมูล <coughs> ของ Member นะคะ ต่อไปหนูจะทำการอัปเดตข้อมูลนะคะ โดยกดไปที่ปุ่มอัปเดตค่ะ โดยหนูจะทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นคำสอนค่ะ โดยอายุหนูจะตั้งไว้ สามสิบ ค่ะ เบอร์มือถือ หนูก็จะเปลี่ยน แล้วก็กดปุ่มอัปเดตค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่า ไอ ดี ที่ เจ็ด ก็ทำการอัปเดตข้อมูลนะคะ แล้วหนูก็จะเข้าไปเช็คใน Database นะคะว่าทำการอัปเดตได้หรือเปล่านะคะ ก็ทำการอัปเดตได้นะคะ ข้อมูลก็ทำการอัปเดตเข้ามาแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการ add ข้อมูลเข้าไปนะคะ จะเป็น ไอ ดี ที่ แปด ค่ะ แล้วก็ชื่อตาม หนูก็จะกดปุ่ม add นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าสามารถ add ข้อมูลเข้ามาได้ในที่หน้า table ค่ะ โดยหนูก็จะทำการเข้าไปดู ใน Database นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลที่เรา add เข้ามาแล้วก็จะเข้ามาใน Database นะคะ ต่อไปหนูจะทำการทดสอบ delete ดูนะคะว่าทำการลบได้หรือเปล่าค่ะ เมื่อทำการกด delete นะคะ ข้อมูล ไอ ดี ที่ แปด ก็จะหายไปค่ะ ต่อไปหนูจะทำการเช็คว่าใน Database มันหายไปด้วยหรือไม่ค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่า ไอ ดี ที่ แปด ได้หายไปแล้วค่ะ สรุปการทำงานนะคะ การทำงานภายใต้ Backend Frontend และทำงานบน Docker ก็สามารถทำได้นะคะ หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ